น้องนายจ๊ะไปซื้อน้ำยาซักผ้าให้แม่หน่อย น้องนายล้างจานในซิงค์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วอย่าลืมไปเปลี่ยนน้ำพระ แล้วลงไปเติมอาหารให้ไอโบ้ด้วยนะ แวะเอาแกงจืดหอยขมไปให้ป้านิดด้วย และไปเติมน้ำรถให้แม่ด้วยนะลูก โอ้ยสั่งจัง สั่งเก่งเกิน สั่งลูกเป็นปลาสั่งเกิดเลย โอ้ยผมอะปวดหัวผมปวดหัว เหตุเกิดจากช่วงนี้คนเขาฮิตติดใจที่จะเลี้ยงปลาสั่งเกิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง จึงต้องเติมความรู้ที่ว่าปลาสั่งเกิดหรือปลาคิลลี่มันวิเศษยังไง จากการรีวิวที่เต็มหน้าฟีดถึงความคูลของปลาสั่งเกิด ทั้งไข่ปลาที่สามารถอดทนอยู่ได้ในน้ำแห้ง ความเร็วในการเติบโต สีสันของปลาที่สวยจนมงลง แถมมีอายุสั้นแต่ความปังกะละมังซักผ้าจะมีอยู่แค่นี้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ปลาคิลลี่เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่เจอได้ตามที่ราบลุ่ม ห้วย หนอง คลองบึง รวมถึงแอ่งน้ำที่มีน้ำขังในเขตร้อนชื้น ยิ่งโซนทวีปฝั่งแอฟริกา ประเทศแทนซาเนีย ประเทศกาบอง และประเทศอูกันดายิ่งมีเยอะ มันมีความสามารถในการปรับตัวได้ดี จึงพบเห็นปลาสั่งเกิดได้ในทุกมุมโลก ซึ่งในประเทศไทยเราก็มีและถูกเรียกว่าปลาหัวตะกั่ว ถึงชื่อจะไม่เฟี้ยว แต่ก็ทำให้สวยเลี้ยวมามองได้นะครับ ด้วยรูปร่างและสีสันเมื่อปลาคิลลี่โตเต็มที่จะมีลำตัวยาวกระทัดรัด สีพื้นสลับกับลวดลายสีเข้มอ่อนตลอดทั้งตัว มีหางแฉกหลายแบบเฉียวๆ แต่น่าเสียดายที่อายุมันสั้นไปนิดเดียว เพราะส่วนใหญ่ปลาคิลลี่จะมีวงจรชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไม่เกินหนึ่งปีนะสิ เพราะฉะนั้นเมื่อเลือกเกิดมาได้แล้ว ปลาคิลลี่จึงมีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว เพียงเวลาแค่หกเดือนก็กลายเป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่พันธุ์พร้อมออกลูกออกหลานต่อได้ทันที เนื่องจากเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก พอว่ายอยู่รวมกันเป็นเรื่องยากที่จะมองว่าตัวไหนเป็นตัวพ่อ ตัวไหนเป็นตัวมัม ให้สังเกตว่าตัวพ่อมีสีสันสดใส ตัวเล็กกว่า และมีครีบใต้ท้องขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าโกโนโพเดียม ที่มีเอาไว้เพื่อใช้สืบพันธุ์ ส่วนตัวมัมจะมีสีขาวจืดและอ้วนกว่านั่นเองปัจจัยหนึ่งที่เสริมความแข็งแกร่งให้ปลาคิลลี่ นั่นก็คืออาหารที่เป็นสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ ถ้าเป็นลูกปลาจะโปรดปรานสัตว์และพืชเซลล์เดียวที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอย่าง อินฟิวซอเรีย ตัวอ่อนทะเล และหนอนจิ๋ว อาหารอ่อนเพื่อเร่งการเจริญเติบโต แต่พอเริ่มโตเต็มวัยก็จะกินไรทะเล ไรแดง หนอนแดง ลูกน้ำที่มีโปรตีนสูง และยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญในการขยายพันธุ์ต่อไปของคิลลี่ฟิช และถ้าพูดถึงค่าพลังที่มาพร้อมกับฉายาปลาสั่งเกิด แน่นอนว่าปลาคิลลี่เฉิดฉายตั้งแต่ตอนที่เป็นไข่ หลังจากที่ตัวพ่อและตัวมัมให้ความรักกันสำเร็จ ก็เป็นหน้าที่ของตัวมัมจะไปหาพื้นที่สำหรับวางไข่โดยติดต่อไว้สองที่ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็คลินิก เย้ย ไม่ใช่ ตัวมัมจะคำนวณสภาพแวดล้อมในแต่ละปีไว้ ถ้าหากในปีนี้พื้นที่ดีมีความอุดมสมบูรณ์ ก็จะมุ่งไปวางไข่แบบจมติดกับพื้นดิน หรือรากต้นไม้ใต้น้ำ แต่ถ้าเป็นปีที่ยากลำบากสภาพอากาศแห้งแล้ง นางก็จะว่ายขึ้นไปวางไข่ให้ติดกับพืชที่ลอยบนผิวน้ำ เพราะเชื่อมั่นว่าถึงแม้แหล่งน้ำที่ตัวเองจะแห้งเหือดไป ไข่และลูกน้อยก็จะปลอดภัยในฤดูกาลถัดไปอย่างแน่นอน แล้วตัวมัมไปเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับไข่ของเธอ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาและไขข้อสงสัยว่าปลาคิลลี่สายพันธุ์แอฟริกันมีการพัฒนา skill ของไข่ให้สามารถเข้าสู่ระยะ Diapause หรือระยะที่หยุดการมีชีวิตไว้ชั่วขณะเพื่อที่จะอยู่รอดจากพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งได้และกลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อฝนตกและสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ การมีอยู่ของปลาสั่งเกิดหรือปลาคิลลี่ที่ฟันฝ่าผ่านร้อนผ่านหนาวเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของโลกใบนี้ได้ดีทีเดียว ถึงแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆในน้ำแต่ความเก๋าของเขาก็ไม่เล็กเลยนะครับเพราะในไม่กี่ปีที่ผ่านมานักวิจัยค้นพบปลาสายพันธุ์พิเศษที่มีชีวิตได้ในบริเวณริมชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา ที่เต็มไปด้วยมลภาวะจากแหล่งอุตสาหกรรมการปล่อยสารเคมีลงไปในแหล่งน้ำ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่พบว่าอยู่รอดนั้นคือปลาคิลลี่ที่กำลังมีกระบวนการกลายพันธุ์ทนต่อสารเคมีในน้ำได้มากกว่าปลาสายพันธุ์อื่นถึง แปดพัน เท่า และความสามารถหยุดการมีชีวิตได้ชั่วขณะของปลาคิลลี่ ถือว่าเป็นไอเดียที่มนุษย์ให้ความสนใจ และต้องการจะถอดรหัสวิธีการจำลองการจำศีลนี้สำหรับการใช้เคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตที่เดินทางไปในอวกาศ ถ้าไอเดียนี้สำเร็จไม่แน่มนุษย์เราก็อาจจะไปขยายเผ่าพันธุ์บนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ อย่างที่เห็นในหนังก็เป็นได้ ยังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใน Nature ที่รอให้มาเจอที่นี่อีกเป็นล้าน กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สิ่งมีชีวิตชาว BESTEAM กันด้วยนะ